สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและกับ FC สาวน้อย ที่เคารพรักสุขุมสุคนครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นลำเบิร์น Official นะพี่น้อง วันนี้วันที่ 6 ตรงกับวันเสาร์เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564นะพี่น้อง ลุงตู่สิมาอัปเดตอยู่บ้านพักสาวน้อยครับ ที่ว่านุ่มโจว่าให้แดนเซอร์กลับบ้านเมิดนะครับพี่น้องว่ามาเบิ่งว่ากลับเมิดจะหลีบ่หรือว่าเหลือแต่คนนะเดี๋ยวมาติดตามถามข่าวไปหาถามแดนเซอร์ว่าเหลือทั้งหมดจากคนน้อยกันจากคนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับแม่ป่านครับ
ดีค่ะ
โอ้คือขยันนะครับพี่น้องหน้าบ้านสาวน้อยเพิ่นมากวาดให้ได้เลยครับนี่สุดยอดสุดยอด
แดนเซอร์นี้เมื่อแล้วกวดเอง
บ่โอ้ขอบคุณคุณหลายครับว่าได้ไปไสบ่ครับมื้อนี้ครับ
ค่ะ มาตวัด
เคยได้ยินข่าวว่าฝนสิตกครับ
ฮะ
เคยได้ยินข่าวเขาว่าฝนสิตกบ่
เอาฝนอยู่สาย
จ้าก็ว่าอีก2 วันฝนก็จะตกแล้วเขาว่านะ
กบพุทธุติ
ครับ
ก็คืออยู่มันตกเลย
<laughs> เออ
ฮ้อน
คุณนายครับคุณนายปานนะครับนี่มาพี่น้องตามลุงตู่มาพี่น้องสิพาเข้าไปรอบเบิ้งครับอันนี้กับคอนวอยนะครับนี่สวัสดีน้องแบงค์ทีมงานจอ LED ด้วยนี่อยู่กันจะคนนี่ LED อยู่นี่
<coughs> อยู่สองครับ
อยู่สองกับตุ้ยบ่อันนี้แบงค์กับตุ้ยจอ
ครับผม
LED เนาะคือว่าแดนเซอร์ครับเปิดแล้วมันบ่อยู่บ้านหมู่เก่ามีคนอยู่บ่นี่
แต่ว่าก็บ่มีบ่ครับ เห็นอยู่สองสามคนนี่แหละ
บ่เขาคือว่าเมื่อเบิดเดี๋ยวตามไปเบิ่งพี่น้องตุ้ยไปใช้สนะ
คือลงไป
อ๋อ
บ้านเจครับ
มื้อนี้บ่ได้ไปหาปลาอำนาจบ่
มันออกไปครับ
อ๋อมาตามมาพี่น้องอยู่นี่ก็นอนสองคนปกติสิมีปลายิ้มมานอนนี่แต่ว่าปลายิ้มมันย้ายไปหม่องไปนอนพูนทางในแม่นบ่อยู่โดม
เพิ่นไปนอนอยู่โดมครับ
อันนี้เลยมานอนแทนมาโอ้อากาศก็ร้อนๆพี่น้องอยู่ทงหน้าจะลมพัดเย็นบีๆแล้วทงหน้านะครับเหลือแต่ความว่างเปล่าเงียบครับโอ้เห็นรถจอดจะได้แล้วพี่น้องเห็นรถจอดอยู่ขั้นสองขั้นพี่น้องแสดงว่ามีคนอยู่อยู่นะครับยังไม่ได้กลับเมื่อบ่ได้หรือว่ายังบ่เมื่อหรือว่าจังไหนครับห้องคือเปิดอยู่นี่ไหมผู้ใดนอนอยู่ห้องน้องขึ้นทึกทำอะไรเนี่ย
กินข้าว
นอนนี่เหรอมาออกมาสัมภาษณ์หน่อยดิมาทำมานี่นี่มาสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยนี่อยู่ใครบ้างนี่อยู่กันกี่คนทั้งหมดเนี่ยอยู่บ้านนี่นะเอาจริงๆจังๆเลยมาออกมานี่มาร่วมกันมาร่วมกัน เอ็ดดี้อยู่ไหมเอ็ดดี้นะ
อยู่ค่ะ
ฮะ
อยู่ค่ะ
ไปไหนเอ็ดดี้ไปไหน
อาบน้ำ
บอก มาสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน สรุปแล้วเอาไหนบอก นั่งก่อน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  <laughs> โอ้เพิ่งตื่นนอนบ่
ตื่นตั้งนานแล้วค่ะ
อยู่กันกี่คนนะ
ห้าคน
ทั้งหมดเลยนะ
เดี๋ยวหนึ่งสอง ห้าค่ะ ห้าหก
มีใครบ้างครับพอรายชื่อได้ไหมครับ
หก คน
หนึ่งทึนทึกสองแอด
มี แอด ซิริต้า
ใครซิริต้า
พี่สิริค่ะ
เออ
พี่สิริแล้วก็พี่เปเล่ แล้วก็โน้ต
สเปเล่โนต
แล้วก็พี่ปุกลุก แล้วก็สาม
ปุ
หกคนเจ็ดคน
กลุก
แล้วก็สาม
สามเป็นเจ็ด
ค่ะ
แล้วน้องเมียกับน้องมี่มานอนไหม
เอ้ยนอนตอนกลางคืนนอนวันก็ไป
เจ็ด แปดเก้าเก้าคนโอ้แสดงว่าจะกลับไหมหรือว่าไม่ได้กลับเนี่ย
รอดูก่อน
สรุปว่ารอดูก่อน
อาจจะกลับ อาจจะไม่กลับก็ได้
แล้วอันบอสเขารู้ไหมเนี่ยว่าเรายังไม่กลับหกเจ็ดคนนี่
<laughs> รู้ค่ะ
รู้อยู่ใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าพี่น้องแสดงว่า น้องแดนเซอร์อยู่นี่ก็มีอยู่เก้าคนครับ น้องเหมียวน้องมี่ก็มานอนนี่ตอน สายๆมากก็ออกไปโดมเนาะ
แม่น
แต่ว่านอนอยู่นี่อีหลีก็คือเจ็ดคน
แม่น
นำทีมงานโดยปุ๊กลุกเนาะ
ค่ะ เมื่อคืนกับพานกี้ข้าวโพด
อยู่ไสอยู่นี่บ่
อยู่นี่
อ๋อ แล้วกินข้าวกินน้ำไหมซะบ่ได้ออกไปกินอยู่โรงครัวบ่
บ่ค่ะ
เพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่โรงครัวครับ
อันห่าลางเทื่อยายเหมียวก็เอามาให้จั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ แล้วอันทีมงานคือว่าผู้ใดสิขายของอยู่บ้านดาวบ้านดาวเขายังขายอยู่บ่
อ๋อเขาจะขายยำ
ขายแล้วหรือยังไม่ขายนี่
เขากำลังจะเตรียมของขายค่ะ ไม่รู้ว่าขายวันไหน
อ๋อ อืม มี ปุ๊กลุกน้องสาม ทึนทึก ลิต้า เปเล่
ใช่โน้ต
โน้ต
แล้วก็แอด
แล้วก็แอด
ก็ยายเหมียว
แล้วก็เหมียวมี่ ส่วนคอนวอยก็สิมีสองคนมีแบงค์กับอัน ตุ้ย เป็นเก้าเป็น10เป็น11คนเนาะบ้านหลังนี้มีอยู่11คนครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศเงียบเหงาเลย <laughs> แต่ว่าก็จะกลับดูก่อนเหมือนยังไง
ใช่ค่ะ
ดูนี่หมายถึงว่าดูยังไง
ตอนนี้เขายังไม่ให้กลับบ้านเขาเจ้ายังไม่ให้กลับ
อ๋อ
แต่ว่าจะฝ่าวกลับจั่งกลับมา
เออ มันมีเหตุผลเนาะ
แม่น
ก็เลยสงักไปก่อนเพราะว่าเป็นพื้นที่ นั่งเป็นพื้นที่สีแดงอยู่ทางสารคามครับคันว่ามาจากสารคามไม่ว่าไปนะครับ ญาติมากขนาดลุงตู่เขาก็จังว่าโทรมาบอกว่าบ่ต้องกลับมาเด้อสุดท้ายเขาให้ไปกักตัวปราสาทได้โอ้ยยังหนักนะครับ ผมมีหมองให้อยู่ว่ามันเป็นพื้นที่สีแดงนะครับพี่น้อง อ้าวขอบคุญขอบคุณน้องกันเถอะกันหลายครับที่มาให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลครับ โอ้แสดงว่านอนร่วมกันนี่นี่รวมทั้งหมดทั้งคนว่ายน้ำสองคนก็เป็น11คนครับพี่น้อง พักอยู่บ้านสาวน้อยหลังนี้นะพี่น้องเด้อ ยังไม่ได้กลับครับเพิ่นว่า ถ้าเบิ่งก่อน ว่าอันสถานการณ์สิเป็นจั่งใด อันเขาให้กลับได้หรือยัง ส่วนมากเขาก็อยากกลับอยู่ แต่ว่าทางพุ่นเขาก็โทรมาว่าจะฟ้าวกลับไปจั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ ฮ้อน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  เสร็จจากมื้อนี้ก็ลุงตู่สิออกไปเบิ่งโดมแล้วไปหาสัมภาษณ์บอสโจครับเพิ่นอยู่บ่ตื่นแล้วยังน้อนี่ครับ คันว่ามีโดมตั้งนี่แฮ่งฮ้อนเด้อพี่น้องนี่หม้องนี้ครับสิเดินปูนจั่งซี้โอ้ย ฮ้อนคักเลย เครื่องซักผ้าแม่สุภาพเจ๊งหมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห ซื้อมาบ่แม่นน้อยครับนี่ ราคาหลายหมื่นครับพี่น้อง โอ้ยบ่มีคนดูแลรักษาพังหมดเลยนี่ เหลือไว้แต่ความว่างเปล่าบัดนี้ครับ คันบอสโจเฮ็ดทางพุ่นแล้วก็หม้องนี้ก็จักสิเฮ็ดหยังต่อไปครับ โปรดติดตามตอนต่อไปว่าสิเฮ็ดหยังครับหม้องนี้ครับเนี่ย คันจัดให้มันดีๆสะอาดสะอ้านทาทรงทาสีใหม่ก็งามอยู่นะครับนี่เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องนี่ มีโรงครัวพร้อมนี่ มีห้องนงห้องน้ำก็ดีอยู่ได้หม้องนี้ครับ ต่อไปก็เอาไว้ให้นัก ดนตรีก็บ่ได้เนาะเพราะว่าบอสโจว่า ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดทางพุ่นแล้วก็สิให้ไปอยู่นำกันร่วมกันหมดครับ อยู่ในขอบรั้วขอบเขตเลย บ่ให้ออกไปไสเพ่นพ่านนะครับ ให้อยู่ในอาณาจักรสาวน้อยเลยครับ ลมพัดเย็นวีวี โอ้ยพ่อแหลมไปไสมื้อนี้คือบ่เห็นพ่อแหลมมื้อนี้ ย้ายห้องแล้วบ่คือเห็นคลิปบอสโจว่า พ่อจะแหลมย้ายห้องย้ายห้องแล้วครับ <laughs> เห็นแต่เฮือน ตู้อันนี้ป้าหน่อยก็โอ้ยเสียดายเด้อครับพี่น้องนี่ ยังใช้ได้ยังดีอยู่เลยนี่ครับนี่ มันทำให้มีคนดูแลนะครับเนี่ย ลืมอะไรเพิ่นลืมอะไรเดี๋ยวสิ มาเอาไปอยู่นะครับเอาไว้ติดตั้งหม้องใหม่นะครับพี่น้องเนี่ยโอ้ซื้อมาตั้ง50,000เพิ่น นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับเด้อ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็สิออกไปโดมแล้วครับ เสร็จจากโดมแล้วก็ สิ ไปครับแขกหลอดครับมื้อนี้ครับจักแขกหลอดสิพาไปเฮ็ดหยังจังติดตามตอนต่อไปพี่น้อง มื้อนี้ก็เห็นนั่นผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านครับเป็นสุภาพกับน้องเมย์หรือหลายคนอยู่ ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ไอ้ ประชุมกันนะประชุมเรื่องว่าสิ ไลฟ์สดเฮ็ดอิหยังก่อน ร้องพงร้องเพลงอะนะ เห็นไหมสุภาพ ร้องเพลงอยู่ <laughs> เฮ้อ เฮ้อคือเจ้าแต่เนาะบัดนี้เฮ้อ เฮ้อท่านมาท่านเฮ้อเฮ้อ ท่านมาท่านท่านมาท่านเฮ้อเฮ้อโอ้ย ญาติกล้องลุงตู่เลยฟ้าของน้ำไว้ปัญญาครับพี่น้อง <laughs> ผู้ใดล่ะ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  ตลกดังในปุกลูก มักแต่เสียงมันน่ะนะครับ ตลกเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเราพี่น้อง คลิปหยังบ่ได้เฮ็ดคลิปหยังนะ เลาะไปเลาะมาอยู่ตามบ้านสาวน้อยล่ะ เบิ่งความเคลื่อนไหวนะพี่น้องเนาะ ติดตามความเคลื่อนไหวว่าแต่ละมื้อมันเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังครับ ลุงตู่ก็สิวนเวียนไปวนเวียนมาล่ะ ตอนบ่ายๆ จักหน่อยก็เจ๊ลำพันธ์ก็นัดว่า จั่งให้มาสัมภาษณ์ ทีแรกเมื่อกี้ตอนลุงตู่สิมาน่ะว่าสิไปสัมภาษณ์เจ๊ลำพันธ์เด้ เจ๊ลำพันธ์จ่มนะ <laughs> ไปฟังเสียงเจ๊ลำพันธ์ ไปเบิ่งเจ๊ลำพันธ์แล้วซุมื้อนี้ โอ้ งามปานคุณนายนะเจ๊ลำพันธ์ซุมื้อนี้ครับ พอดีเพิ่นว่าเดี๋ยวจะไปรับลูกชายก่อน แล้วช่วงบ่ายๆ แลงๆ ค่อยมาเด้อ ว่าซั่น อ้าว โอเค โอเค ว่าเดี๋ยวไปหาถ่ายคลิปหม่องอื่นก่อน อ้าว โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้องหลายนะครับเด้อ สู่คู่สู่คนครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆ ครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปคือเก่าละพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับ สวัสดีสู่คู่สู่คน เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ